ครับก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเริ่มที่จะใช้ Zoom ในการทดสอบงานนะฮะก็หน้าจอก็จะเห็นอยู่ว่าตอนนี้แต่ละคนก็ผมได้อินไว้ไปแล้วนะครับพวกเรามีทั้งหมด เจ็ดแปด คนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้ออกสื่อกันทุกคนเพราะว่าผมว่าจะลองทดสอบใช้ Zoom ในการพูดคุยกันนะครับว่าเรา work from home กันยังไงแล้วก็ในอนาคตเราอาจจะพัฒนาไปใช้ในการพูดคุยกับแหล่งข่าวหรือแม้กระทั่งเกษตรกรที่อยู่ในต่างประเทศอะไรกันก็ได้ในอนาคตนะครับซึ่งมันเป็นการพัฒนาการของปัญหาโควิดที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะฮะมาครบกันแล้วนะครับแนะนำตัวกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะแต่ละท่านนะครับเริ่มจากกรแล้วกันนะครับกร
ครับผมกรณ์ครับ ก็ ดูแลในส่วนของ ตัดต่อครับ
พี่โจโผล่มาแล้วฮะเชิญครับผมสวัสดีครับปะโจ้ปะโจ้นี่
ครับ สวัสดีครับเอ่อผมชื่อโจ้นะครับ ดูแลในส่วนของฝ่าย art ของนิตยสาร AQUA BIZ แล้วก็กราฟิกทั่วไปครับ
นานๆทีป๋าจะออกออกสื่อมานะครับก็เมื่อกี้โผล่มาแป๊บหนึ่งสีชมพูแป้นเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ บรรณาธิการบริหารนิตยสาร AQUA BIZ นะคะ ดูในเรื่องเนื้อหาค่ะ แล้วก็โครงสร้างภาพรวมค่ะ
ครับคนนี้นะฮะตั้งแต่เอกสาร AQUA BIZ วินาทีแรกนะครับคนนี้เป็นคนดูแลมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะครับ ท่านหนึ่งก็คือคนนี้ฮะไม่ต้องอิจฉาถ้ามากับช่างภาพมือหนึ่งนะฮะบิ๊กเบิ้มครับเชิญครับบิ๊กเบิ้มครับ ทักทายกันนิดนึง
ครับ สวัสดีครับผม ก็ผมบิ๊กเบิ้มนะครับการตลาดและโฆษณาครับผมดูแลเรื่องถ่ายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะครับ ที่นำมาในรายการ AqualifeChannel ครับผม
โอเคขอบคุณ
แล้วก็รูปภาพในเล่มครับผม
ขอบคุณครับบิ๊กเบิ้มขอบคุณครับสุดท้ายฮะ นายใหญ่ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอนะคะ ก็ดูแลในเรื่องของระบบจัดพิมพ์ทั้งหมด แล้วก็งานส่วนกลางความเรียบร้อยของการทำงานในทีมทั้งหมดนะคะ ก็ดูแลน้องๆไปในตัว
ครับวันนี้ก็ผมในฐานะ host นะฮะดูแล host กับงาน Zoom ทั้งหมดในวันที่เราประชุมกันเราเริ่มประชุมผ่าน Zoom เป็นครั้งแรกแล้วก็ทุกคนตอนนี้เข้ามาอยู่ในห้อง Zoom กันครบแล้วทั้งหมดหน้างานของเรามีอยู่เท่านี้จริงๆทีนี้ สิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับในการประชุมครั้งนี้นั่นก็คือว่า work from home มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่สังเกตจากพวกเราเนี่ย ตอนนี้นะครับดูแล้วเสี่ยงมากในการทำงาน เริ่มต้น คนแรกเลย บิ๊กเบิ้มเลยบิ๊กเบิ้มเนี่ยขอบอกก่อนอย่ามาอ้างเรื่องโควิดนะครับ อ้าวโผล่หน้ามาดีๆเออ ยอมสารภาพมาซะดีว่าเกิดอะไรขึ้น
อ่าครับ <laughs>
ไอ้กรรับไม่ได้กรต้องกินน้ำเลยเห็นไหม นะครับ เป็นไงเบิ้มเบิ้มนะเบิ้มต้องดูให้ดีว่าเบิ้มเป็นเป็น เป็นคนที่จะต้องเป็นแบบอย่างในแง่ของคนคุมแสงเสียงเมื่อกี้แนะนำสดิบดีเลยแสงสีเสียงใช่ไหมครับเบิ้มต้องให้ความสำคัญกับเรื่องบุคลิก รูปลักษณ์และการคุยถึงแม้เราจะอยู่บนหน้าจอก็ตามนะเบิ้มเฮ้ยไหนลองไหนลองบอกวันนี้วันนี้พลาดอะไรบ้าง
ก็
อ่ะโจ้หัวเราะนี่ดูดูดูแสงสีและการนั่งทำงานของของ art di ของพวกเรานะ ผมเองผมยังต้องปรับเลยอ่ะผมยังต้องวิ่งไปเอาไฟมาส่องหน้าตัวเองเลยเพราะไม่งั้นหน้ามืด ไหนพี่เบิ้มสารภาพมาซะดีๆพี่โจ้ขำอยู่เนี่ย
ก็วันนี้นะครับพลาดเรื่องสถานที่ แล้วก็
อืม
เรื่องบุคลิกที่ว่า work from home จนหนวดเคราเฟิร์มนะฮะ ก็ยังไม่ได้โกนเลย
<laughs> ฝากทุกคนนะครับเวลาที่เราจำเป็นจะต้องสัมภาษณ์หรือเจอเจอแหล่งข่าวหรือเจอลูกค้าเราทั้งหมดเนี่ย ที่กลัวว่าในอนาคตภายในเดือนนี้นะครับเราอาจจะเจอล็อกดาวน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่งานเรายังต้องเดิน ข่าวเราต้องส่งให้ลูกค้าเราทุกคนหน้างานต้องเป็นเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาสิ่งสำคัญก่อนที่คุณจะต้องเจอลูกค้านะครับ เวลาที่คุณจะต้องซูมหรือคุณจะต้องอัดสัมภาษณ์ก่อนหน้าที่เราจะให้ทุกคนพร้อมตัวเราเองต้องพร้อมนะครับรูปแบบแรกก็คือเนี่ยครับตัวเราเองผมเองผมก็ต้องมานั่งเลือกสถานที่นะอันนี้นั่งอยู่หน้าบ้าน เพราะต้องการความไบรท์ความสบายของ ของการพูดคุยกับพวกเรานะครับเสื้อผ้านะฮะก็ต้องให้เรียบร้อยนะครับเสื้อสุราษฎร์ผมก็ต้องเอามาใช้นะครับว่านี่คือรูปแบบที่ผมสื่อไกลๆว่าผมกำลังนั่งทำงานแล้วสื่อกับคนกุ้งอยู่สื่อกับคนที่เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำอยู่ นะฮะเราคงมาใส่เสื้อยืดคอกลมกันอยู่อย่างเดียวคงไม่สะดวกคือคำว่า work from home เริ่มจากคำว่า work work แปลว่าเราทำงานอยู่ถ้าเราทำงานแปลว่าเราต้องต้องใส่ใจกับเรื่องของวินัยนะครับ discipline ที่เราจะต้อง อยู่กับลูกค้านะฮะบิ๊กเบิ้มเห็นภาพแล้วใช่ไหมขอบคุณมากที่บิ๊กเบิ้ม
ครับผม
อ่าที่บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มรู้แล้วว่าคืออะไรนะแสงมาชัด
ครับ
นะครับหน้าตามาชัดแต่ background แย่มาก background ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ background ต้องเอาแบบพี่พี่โจนะ background ต้องเอาแบบพี่โจเลยอ่าเห็นไหมครับ ป้าโจมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับที่ผมบอกเมื่อกี้
ก็คงเป็นเรื่องของของภาพลักษณ์อะฮะก่อนเวลาเราจะเอ่อประชุมหรือว่าดีลงานกับลูกค้าที่ที่ที่เป็นอยู่ในซูมเนี่ยฮะภาพลักษณ์เราอะต้องต้องมาอย่างแรกเลยเพื่อเป็นความที่ทำให้เราน่าเชื่อถือ
อืมครับขอบคุณมากป้าโจ้นี่แหละป้าโจ้นะข้างหลังมีภาพเขียนดูสมสมกับเป็น art di ของของพวกเราเนาะแสงแสงที่เข้าด้านข้างการคุมหน้าคุมสีนะครับผมอยากให้ทุกคนระมัดระวังแล้วใส่ใจกับเรื่องแบบนี้อ่ากรเป็นไงกร
ครับ
ผมอยู่
ของกรกรจะมีกรจะมี background อ่าครับเชิญกรกรมาแนะนำมา
ผมอยู่ทะเลครับ ตอนนี้ผมอยู่ทะเล
อ่า
<laughs>
อืมนะครับ
<laughs> ทำงาน work from home
นะ
ง่ายๆครับ
อืม
เราเราอยากจะอยู่ที่ไหนก็ได้ครับตอนนี้
อ่าเห็นไหมครับนี่เห็นไหมฮะของกรจะใช้โน้ตบุ๊กที่ค่อนข้างแรงแล้วก็ใช้ตัวอ่า
ฉากหลังเปลี่ยนได้
พี ซี ที่ที่ดุมากแล้วโหดและดีที่สุดในบริษัทตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นกรทำได้ของพี่ทำไม่ได้พี่ work ได้แค่หลังบ้านพี่ที่เป็น <laughs> เป็นของจริงนะฮะก็ก็เดี๋ยวขอพี่เก็บตังค์ซื้อโน้ตบุ๊กแพงๆแบบกรได้อีกสักนิดนึงก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับทุกคนต้องทุกคนต้องเรียนรู้แล้วก็กรเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเปลี่ยนยังไงกับ
ครับ
background ข้างหลัง
ก็คือแอปพลิเคชัน Zoom จะมีมีเขาเรียกว่ามีหลากหลายอย่างให้เราเลือกเล่นนะครับ ทั้งการแชร์ไฟล์ การเปิดเช็คไฟล์อะไรต่างๆ เราสามารถทำได้ในองค์รวม ทีนี้หนึ่งลูกเล่นของเขาที่น่าสนใจก็คือเราสามารถเปลี่ยนฉากหลังได้อย่างนี้ ไม่ว่าไม่จำเป็นต้องฉากหลังจะต้องเป็น green screen หรือว่าสีล้วน แต่เรา มันเป็นความพิเศษของแอปพลิเคชันเขาที่สามารถเปลี่ยนได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นหนึ่งที่ทุกคนสามารถหยิบมาเล่นหยิบมาใช้ได้แล้วเพื่อเพิ่มสีสันระหว่างการประชุมได้ครับ
ครับขอบคุณก่อนมากเอาละท่านบหพร้อมแล้วนะครับผมบหมีความรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องการใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน Zoom ตัวนี้ในระหว่างที่เราจะเอามาประยุกต์ใช้ในการทำงานของพวกเราร่วมกับพ่อแม่พี่น้องคนเพาะเลี้ยงกุ้งและปลาในในพื้นที่ที่โดนถ้าสมมุติเราต้องโดน unlock จริงๆบหมีไอเดียอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาขึ้นจริงๆ เราก็ยังมีงานพร้อมที่จะส่งให้กับผู้ที่ติดตามเรานะคะ ไม่ได้ไม่ได้แตกต่างจากงานเดิมที่ทำเลย เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้ออกภาคสนามเท่านั้นเองค่ะเป็นอีกอีกหน้างานค่ะ
บหพร้อม
เป็นอีกหน้างานหนึ่งที่เราพัฒนาขึ้นมา
ท่านบหคงพร้อมนะฮะที่จะที่จะเอ่อ invite ไปใน Zoom เพื่อที่จะขอสัมภาษณ์แล้วก็ทำ record แบบที่เราทำกันอยู่อย่างนี้นะครับพอทำได้ไหมฮะท่านบห พอไหวไหมฮะ
ทำได้ค่ะค่ะ
ทำได้ใช่ไหมครับ
ไหวค่ะ
ถ้าติดขัดอะไรยังไงเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกเราพร้อมนะครับเราทุกคนในองค์กรเนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำทุกสมาคมทุกชมรมทุกสื่อที่จะเข้ามา contact กับเรานะครับก็บิ๊กเบิ้มมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับสำหรับไอเดียเกี่ยวกับเรื่อง Zoom ตั้งแต่ใช้งานมาประมาณสองอาทิตย์เนี้ย
ก็ ตอนนี้มันเป็น มีมีโรคระบาดนะครับ ก็ห้ามออกจากบ้าน ไปไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ย การที่ เราใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชัน Zoom เพื่อที่จะทำงานเนี่ย มันก็สะดวกขึ้นนะครับ เพราะว่าในการสัมภาษณ์ลูกค้าหรือว่า ใน การหาเรื่องราวที่มันลงข่าวเนี่ย เราก็สามารถสัมภาษณ์โดยตรงได้เลยครับ
พี่โจพอจะบอกเล่าเกี่ยวกับเรื่องการทำงานอาร์ตในช่วงของโควิดแล้วก็พอจะประยุกต์ใช้งานอะไรกันกับไอแอปพลิเคชัน Zoom ตัวนี้ พี่โจมีมุมมองว่ายังไงได้บ้างเราอยากฟัง
ครับ จริงๆแล้วนะฮะผมผมต้องเรียนอย่างนี้พี่บอยเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเราทำงานโดยที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ work from home ค่อนข้างเอ่อเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นนะฮะก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะ รู้สึกอะไรสำหรับการที่เราจะมานั่งซูมอะไรด้วยกันอย่างนี้ ซึ่งเอ่อมันเป็นผลมันเป็นข้อดีของเราที่เราทำมาก่อนหน้านี้เป็นเป็นหลายสิบปีเป็นเป็นสิบปีแล้วอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยคิดว่าเอออันเนี้ยก็ก็เป็นอีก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 มิติหนึ่งที่เอ่ออยากที่จะให้นำเสนอสู่สาธารณชนว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราเราเราไม่ได้ทำเริ่มทำนะแต่ว่าเราเนี่ยได้ได้เริ่มมานานแล้ว
อืม
แต่ว่าในเรื่องของการทำงานเราไม่เคยมีที่ที่จะสะดุดเลยอะไรเงี้ยฮะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่โจที่ช่วยช่วยยืนยันแล้วก็เสริมความมั่นใจว่าที่พวกเราพยายามทำกันมาเนี่ยณปัจจุบันเนี้ยในภาวะที่ถึงแม้มันจะมีวิกฤตใดๆก็ตามเนี่ย เราสบายมากอ้าวอุ้ยเขายกมือแล้วนะครับอุ้ยแนะนำตัวเองทีนึงครับผม
ครับ ผมอุ้ยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่สวัสดีพี่บอยพี่เอ๋แล้วก็พี่ๆทุกคนครับผม ก็ในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
ครับ
ที่เป็นอยู่ในมุมมองของผมเนี่ย ก็คือณตอนนี้ก็คือเตรียมแล้วเตรียมที่ว่าอาจจะมีการประกาศเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ซึ่ง ทุกอย่างมันจะถูกปิดลงหมด แต่ว่าในในภาคส่วนที่ว่าที่เราต้องทำงานเราก็ต้องเราก็ต้อง run เราก็ต้อง run ต่อไป ซึ่งในส่วนของการทำงานโดยเฉพาะการประชุม conference อย่างเงี้ย ผมว่าการ work from home อย่างที่ก็ก็จะมาตอกย้ำอย่างที่พี่โจที่พี่โจพูดเมื่อสักครู่นี่ก็คือว่าเราได้มีการทำงานอย่างนี้มา มานานแล้วครับผมซึ่งในการปรับตัวอะไรต่างๆคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราไม่สามารถ control ได้คือปัจจัยภายนอกที่มันเกิดขึ้นที่เราที่เราที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะไป contact หรือไปประสานงานคนอื่นได้ แต่ว่า เราก็สามารถที่จะ create เราก็ต้องพยายาม create ในเรื่องของตัวหน้างานและคอนเทนต์ของเราขึ้นมาเองนะครับผมในส่วนของตัวการทำงานกับลูกค้า ผมคิดว่า จริงๆ ลูกค้าเขาก็ไม่อยากจะหยุดหรอกบางคนบางธุรกิจอะไรต่างๆที่มันยังต้องสามารถที่จะ follow ต่อไปได้ เราก็ต้องเราก็ต้องตามต่อไป ในเรื่องของตัว อย่างเช่นในธุรกิจที่เราอยู่เนี่ยเราลูกค้าไม่สามารถที่จะหยุดกุ้งได้ กุ้งต้องกินอาหารทุกวันต้องเติมปัจจัยการผลิตตลอด แล้วก็ ตรงเนี้ยมันสิ่งที่แล้วอย่างหนึ่งคือมันเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าที่เป็นอาหาร ทุกคนไม่สามารถจะกินอาหารได้พี่คิดว่าน่าจะยังมีโอกาสอยู่
ขอบคุณอุ้ยมากก็ ยังไงก็ยังยืนยันเหมือนที่พี่โจบอกว่าพี่ไม่ได้กังวลว่าพวกเราจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายแต่เห็นด้วยกับที่อุ้ยพูดเมื่อกี้นะว่า สิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้องทำงานต่อก็คือว่าเราจะต้อง ประสานงานร่วมกับแหล่งข่าวประสานงานร่วมกับลูกค้าทุกๆท่านผ่านทางแอปพวกนี้ซึ่งบางคนอาจจะไม่ง่ายนักและบางคนตั้งต้นปฏิเสธไว้ตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากพวกเราทุกคนอดทนแล้วก็พยายามที่จะถ่ายทอด transfer ความรู้ transfer ทักษะ soft skill ที่ที่พวกเราถูกฝึกมาตลอดสิบปีสิบกว่าปีเหมือนที่พี่โจบอกเมื่อกี้นะครับใช่ไหมพี่โจเนาะสิบกว่าปีเนาะตั้งแต่เราเริ่มทำหนังสือ
ใช่ใช่ครับตั้งแต่นานแล้วฮะตั้งแต่เริ่มทำหนังสือ
อ่า ครับเพราะพวกเราเนี่ยไฟล์งานหรือทุกๆอย่างเราอยู่ในคลาวด์หมดแล้วรูปแบบการดึงการแชร์หน้าจออะไรต่างๆทุกอย่างดีดีพร้อมที่จะทำงานอยู่แล้วหลายๆครั้งเราเราทำงานอยู่กลางป่ากลางลำธารอยู่ใน ในบ้านพักอุทยานอะไรต่างๆเราก็ทำของเราได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทุกคน work from home มาตั้งนานแล้วนะครับ จริงไหมฮะท่านบหเห็นสีชมพูแล้วรู้สึกสบายใจมากเลยบหครับ
ค่ะ
บหบหตรวจตรวจหนังสือทั้งเล่มผ่านทาง Work from Home ตลอดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เราทำงานระบบนี้กันมานานแล้วก็เหมือนกับแบบเป็นงานที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลย
ก็ยืนยันจากทุกท่านเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่านะงานพวกเราที่ถัดไปจากนี้ ซึ่งเป็นเรื่องผมว่าเป็น first priority ด้วยซ้ำก็คืออยากให้ทุกคนเตรียมตัวให้ดีว่าเราจำเป็นจะต้องแนะนำแหล่งข่าวแนะนำครูบาอาจารย์บางท่านที่ต้องการให้พวกเรา connect ผ่านทางอย่างนี้แล้วก็เก็บข่าวเก็บข้อมูลแม้กระทั่งเกษตรกรหลายๆท่านนะครับ อขอขอออกตัวไว้ณที่นี้เลยว่า น้องๆทุกท่านที่อยู่ในการทำงานร่วมของ AQUA BIZ ณวันนี้พร้อมที่จะอธิบายและพร้อมที่จะทำงานร่วมกับ ทุกๆท่านแม้แต่กระทั่งเราอยู่ห่างกันอีกขั้วโลกหนึ่งเราก็สามารถทำงานได้ถ้าถ้าจำเป็นจริงๆขอให้ติดต่อผ่านเข้ามาในช่องทางอื่นๆก่อนเช่น ไลน์ หรือโทรศัพท์หรืออีเมลหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับหรือแม้กระทั่งโทรมือถือเข้ามาแล้วก็หาทางที่จะ connect กันได้แบบนี้เพื่อเราจะสามารถส่งข้อมูลความรู้ฐานวิชาการอะไรต่างๆกลับไปสู่เกษตรกรได้เหมือนเดิม นะฮะ น้องเอ๋มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีอะไรแนะนำไหมกับ สิ่งที่เราได้คุยกันไปเบื้องต้น
ก็ยังคิดว่าเทคโนโลยีมันมันมีให้ใช้เนาะ มันอยู่ที่ว่าถ้า คือแต่ทางทีมเนี่ยไม่ไม่น่าห่วงเพราะใช้อย่างนี้มานานแล้วตามเหมือนที่พี่โจบอก แต่ว่าสำหรับ คนที่เราจะคอนแทคงานด้วยเนี่ยค่ะก็ขอให้เปิดใจตรงนี้ในการที่จะฝึกการใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะให้ประสิทธิภาพในการทำงานมันมันมันดีขึ้นนะคะก็ถ้าใช้เทคโนโลยีให้เป็นเนี่ยงานมันก็จะก้าวกระโดดไปอีกหลาย step เลยค่ะ
ครับก็อยากขอแต่ละท่าน ช่วยสรุปมุมมองความคิดและสิ่งที่เราจะพัฒนาต่อไปในหน้างานของเราหาพี่โจขึ้นมาละขอพี่โจนิดนึง พี่โจมี
ครับ
ข้ออะไรฝากถึงผู้ร่วมงานของเราแล้วก็แม้กระทั่งเกษตรกรรวมทั้งแหล่งข่าวด้วยนะครับ นานๆทีจะออกสื่อ
ครับก็
มาเลยฮะ
<laughs>
<laughs>
ช่วงช่วงนี้ก็ทุกคนก็ลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเอ่อผมคิดว่ามันก็น่าจะ ผ่านไปด้วยดีซึ่งมันคิดว่าผมว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะเริ่มต้นทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเราอย่างเราประชุมกันผ่านซูมอย่างเงี้ยฮะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่อนาคตเราควรจะจะจะมีไว้แล้วก็มันมันไม่มีขีดจำกัดในการทำงาน แล้วทำให้งาน workflow ไปไปในหน้างานที่ดีด้วยครับคือเอ่อตอนนี้ช่วงนี้เอ่อโควิดค่อนข้างระบาดนิดนึงขอให้ทุกคนเนี่ยเอ่อดูแลสุขภาพแล้วก็ ทำตามที่มาตรการรัฐที่บอกว่าให้อยู่บ้านเพื่อชาติถ้าเป็นไปได้นะครับผมฮะแต่ส่วนที่เอ่อส่วนส่วนส่วนท่านอื่นที่มีภารกิจข้างนอกเนี่ยก็ขอให้ดูแลและระวังตัว ตามที่มาตรการของรัฐแจ้งไว้ด้วยครับ
สาธุครับป้าโจสาธุเลยครับสาธุ
ครับ
สมสมสมแห่งการเป็นลูกพี่ผมจริงๆสาธุครับนะก็ ก็พี่โจจะดีใจมากเพราะพี่โจไม่ต้องใส่แมสแล้วก็มานั่งใกล้ลูกน้องอย่างจอห์นวินยูของผมนะพี่โจจะมีความสุขมากครับอ่ะคู่
ขอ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 
ขอขอครับเอาเชิญครับเชิญครับ
เล่นเล่นเล่น
เชิญครับ เอ็ม เอ็ม เชิญต่อเลยฮะ เอ็ม เอ็ม ต่อเลยครับอ่าฮะมีมีอะไรที่จะแก้ตัวเชิญครับ
ใช่ครับ อ๋อไม่มีไม่มีแก้ตัวครับผมคือยังไม่อยากไปกับลูกพี่ ก็ก็คืออยากก็ก็คืออยากจะแบบ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมก็เข้าใจว่าทุกคนได้รับผลกระทบหมดก็คืออยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับผมทั้งในส่วนของตัวเพื่อนร่วมอาชีพเองเกษตรกรเองนะครับผมก็ต้องสู้ต่อไปนะครับผมแล้วก็เรื่องของการระวังตัวเองนะครับสำคัญมากการที่ว่าอย่าพาตัวเองไปเสี่ยงในในสถานการณ์ต่างๆนะครับผม social distancing สำคัญนะครับผมอย่างตอนนี้นะครับผมโดนคืบคลานมาแล้วในหมู่บ้านเนี่ยหลังที่สองเนี่ยมีการกักกันมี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 กักกันแล้วเมื่อวานก็มีทีมแพทย์มานะครับมาตรวจก็เพราะว่าเขาเดินทางมาจากทางประเทศมาเลเซียนะครับผมซึ่งมันใกล้ตัวเรามากตรงนี้คือก็คือต้องบอกว่ามันใกล้ตัวเราจริงๆก็ขอขอแบบให้ทุกคนระวังตัวไว้ก็อย่างที่พี่โจ้พูดเมื่อกี้คืออ่ามาตรทำตามมาตรการนะครับผมอยู่บ้านเพื่อชาตินะครับดูแลตัวเองไว้มากๆครับผม
ขอบคุณมากครับท่าน
วันนี้ผมมาแบบมาแบบ smooth smooth นะฮะไม่ hardcore เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกเวอร์ชันหนึ่ง
มาสม โอเค พี่โจพี่โจรับรู้นะมันนี้มันวันนี้มันมา smooth มากอ่าครับก็บิ๊กเบิ้มฮะบิ๊กเบิ้มมีอะไรจะฝากอยู่ตรงแถวแถวใกล้ๆบ้านพี่เหมือนกันบิ๊กเบิ้มว่าไปเลยครับ
ก็สำหรับเรื่องป้องกันตัวเองหรือโรคระบาดนี่ผมอาจจะไม่พูดแล้วนะครับ เพราะว่า พี่โจกับอุ้ยได้พูดไปแล้วนะครับ ก็ผมอาจจะพูดเรื่องการใช้แอปพลิเคชัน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  Zoom นะครับ ก็คือสำหรับเกษตรกรหรือผู้ใหญ่บางท่านนะครับ ที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับ ก็ขอให้อย่าปิดกั้นนะครับ ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่เข้าใจอะไรก็ถามทีมงานเราได้นะครับ พร้อมที่จะอธิบายให้ทุกท่าน ได้ทราบนะครับ แล้วก็ สำหรับตรงนี้เนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆครับสำหรับการใช้ติดต่อประสานงานทั้งในเรื่องทั่วไปและก็ในเรื่องที่เป็นทางการนะครับผม ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผม
อันนี้คือสิ่งที่ยืนยันจากเบิ้มนะครับแล้วก็ผมว่าหลายๆคนคงก่อนหน้านี้ก็ได้คุยเรื่องกล้องเรื่องอะไรจากเบิ้มไปเยอะแล้วคราวนี้ลองเปลี่ยนมาคุยกับเบิ้มเรื่องซูมดูบ้างนะฮะเอาละน้องกรณ์น่าจะพร้อมแล้วคนนี้น่าจะคล่องที่สุดในแง่ของการทำงานเกี่ยวกับพวกด้านทางสื่อโซเชียลมีเดียคลิปทั้งหมดเกือบ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกตัดต่อแล้วก็ผ่านน้ำมือนะฮะผ่านกับมือของมนุษย์คนนี้กรณ์มีอะไรจะฝาก
ครับผม
ตอนท้ายนะครับ
ก็ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ การระบาดของ เชื้อไวรัสโควิดรุนแรงขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นการ work from home นู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับที่เราสามารถสร้างช่องทางใหม่ๆของเราได้ ให้เรามีให้เรามีเวลาได้ไปทำอย่างอื่นอย่างอื่น ถือว่าเป็นการปรับตัวที่ดีครับ ถ้าเรามองให้เป็นเรื่องดี เราก็จะดำเนินชีวิตของเราไปได้อย่างไม่วิตกกังวลครับ สำคัญมากครับ เรื่องการวิตกกังวลตรงนี้ครับ ครับ สิ่งที่อยากจะฝากก็ มีประมาณนี้ครับ
ปาโจน่าจะเริ่มหิวข้าวแล้ว เห็นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจังนะครับเอาละก็มา มีใครยังไม่ได้คุยก็จะเหลือท่านบหนะครับท่านบหซึ่งก็อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่ตัวอักษรแรกนะฮะจนปัจจุบันนี้จากเริ่มเมื่อก่อนเลมือจนกระทั่งมาเลผ่านตัวเพจเมเกอร์มานู่นนี่นั่นเยอะแยะร้อยแปดจนปัจจุบันนี้นะครับ เลเสร็จแล้วโยนขึ้นไปบนคลาวด์ตรวจกันทุกที่ทุกทางอย่างที่ว่าบหผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับมีอะไรฝากตอนท้ายสำหรับการปรับตัวเพื่อรับสภาวะปัญหาที่เราจะเจอขึ้นในระยะสั้นๆตรงนี้บ้างไหมครับเชิญครับบหครับ
การปรับตัวตอนนี้นะคะ เราทุกคนก็ต้องหยุดอยู่บ้านนะคะ เขาเรียกว่าช่วงหยุดเชื้อเพื่อชาติ แต่เรายังสามารถทำงานได้ ซึ่งแรกๆเราอาจจะติดขัดบ้าง เพราะนี่เราก็เพิ่งเริ่มทำมาได้ นี่คือครั้งแรกนะคะ ที่เราประชุมซูมกัน แต่ว่าได้ขนาดนี้เราก็ทำไปเจอปัญหาไปแล้วก็แก้ไป คิดว่าหลายๆท่านนะคะ ลองทำดู ไม่น่าจะติดขัดอะไรแล้วล่ะค่ะ
บิ๊กเบิ้มโผล่หน้ามามีปัญหาอะไรไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อโอเคครับผมสุดท้ายครับเจ้านายใหญ่ผมฮะเอสมีอะไรฝากถึงลูกค้ามี อะไรที่จะคอมเมนต์หรือแนะนำเพิ่มเติมไหมครับสำหรับส่งท้ายวันนี้
ก็ ยังไงให้ฝึกใช้นะคะ ยังไงมันมีอย่างเดียวคือว่าต้องฝึกใช้ ถ้าไม่ฝึกมันก็ก็ไม่ได้นะคะ ทีนี้ถ้า เราฝึกใช้เนี่ยงานงานทุกอย่างมันก็จะโฟลไปได้ นะคะ มันก็ไม่ใช่เป็น อุปสรรคที่จะทำให้ทำงานไม่ได้เลย ก็มีอย่างเดียวคือเปิดใจรับแล้วก็ฝึกฝนตัวเองในการใช้มันง่ายนิดเดียวค่ะ ก็เหมือนใช้ไลน์แรกๆไลน์ง่ายยังไงตอนนี้เดี๋ยวใช้ซูมเขาใช้ซูมฝึกใช้นิดนึงก็ ง่ายแล้วค่ะ ไม่ไม่ได้ยาก
ขอบคุณมากสำหรับพวกเราที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ได้ทดสอบใช้ซูมประชุมซูมกันแล้วก็วันนี้เราเหมือนอย่างที่อุ้ยบอกนะครับเราเราโดนโควิดล้อมรอบเราอาจจะโดน คำสั่งหรือกฎระเบียบอะไรต่างๆทุกคนก็ต้องต้องเคารพกับ กฎของสังคมนะฮะรู้จักที่จะรับผิดชอบร่วมในสังคมอย่างไรก็ตามเราก็พยายามหาเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการทำงานขึ้นมาเพื่อให้ชีวิตมันยังต้องดำเนินต่อไปดำเนินไปตามปกติแต่เอาละบทสรุปสำหรับพวกเราเองนะท้ายวันนี้นะครับคำว่า work จำเป็นจะต้อง work จริงๆเตรียมไฟล์ให้พร้อมเตรียมข้อมูลให้พร้อมเตรียมอุปกรณ์แสงสีเสียงหรือจุดจังหวะต่างๆที่เราจำเป็นจะต้องใช้งานเนี่ยทำให้พร้อมก่อนที่จะออกไปพบและทำงานร่วมกันกับแหล่งข่าวและลูกค้าเราต้องให้เกียรติเขาเราต้องให้เกียรติทุกคนที่ให้โอกาสมานั่งสัมภาษณ์มานั่งคุยงานกับเรา นะครับเรื่องพวกนี้เราต้องเตรียมนะฮะเตรียมแม้กระทั่ง หัวข้อคอนเทนต์ต่างๆที่เราจะต้องไปสัมภาษณ์ใช่ไหมครับพี่โจผมผมว่า
ครับ
วันนี้เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับขอบคุณพี่โจสำหรับแสงสีที่ที่จัดไว้รอพวกเราแล้วก็สมราคากับการเป็นอาร์ตไดที่พวกเราคาดหวังนะครับบหก็สีชมพูปิ๊งนะฮะ ท่านกรเองก็แสดงออกถึงความ ความพร้อมของตัวเองในการที่จะ ไปนั่งทำงานอยู่ริมทะเลนะฮะโดยที่จริงๆมันนั่งที่บ้านนั่นแหละนะครับ <laughs> อยู่ตรงนั้นแหละนะฮะ นะฮะทำไมถึงรู้เพราะว่าใช้ความสามารถพิเศษของเราให้เกิดประโยชน์แล้วความสามารถพวกนี้ทั้งหลายแหล่นะครับจะต้องต้องนำกลับไปถ่ายทอดนะครับถ่ายทอดถ่ายทอด soft skill ที่เรามีนะครับแล้วก็ ทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปใน สิ่งที่เกิดการพัฒนาในวงการเราให้ได้นะครับเพื่อจะถ่ายทอดกลับไปสู่เกษตรกรแล้วก็แสดงออกถึงความพร้อมให้กับแหล่งข่าวลูกค้าแล้วก็ marketing โดยรวมนะครับพี่โจ ก็ฝากขอบคุณทุกคนแล้วเจอกันใหม่ นะครับถ้ามันดีกว่านี้อนาคตเราอาจจะอัปเกรดให้เป็นแบบเป็นเวอร์ชัน Pro ของเขาไปเลยเพื่อเราจะได้ทำงานร่วมกันกับ ลูกค้าได้นะครับก็
ได้ครับ
อืม
ศึกษากันไปนะครับวันนี้ กราบลาทุกคนแล้วก็เราเจอกันอีกนะครับถ้าจำเป็นถ้ามันมีปัญหาเราก็คงใช้ซูมหรือแม้กระทั่งต่อให้มันไม่มีปัญหาเราก็ใช้ซูมกันในอนาคตเพื่อทำให้พวกเราคล่องแล้วฝึกทักษะเหมือนอย่างที่เราฝึกกันมาในสิบปีที่ผ่านมาจนทั้งวันนี้เรา เราใช้เวลาแค่การทดสอบซูมครั้งแรกเราก็สามารถทำนี้มาได้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่านั่นคือทักษะที่อยู่ในตัวของพวกเราทุกคนอย่างที่พี่โจบอกแต่ต้น นะครับก็ ทุกอย่างราบรื่นดีขอบคุณแล้วก็ขออนุญาต leave meeting ณตอนนี้ได้เลยนะฮะน่าจะได้เวลาไปพักทานข้าวกันแล้วขอบคุณมากทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ